สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องอ้ายแต๋มนะครับอ้ายแต๋ม Jo2 official นะครับห่างหายกันไปโดนนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้อง FC นำชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งครับว่ามีงานหยังนะครับพอดี บอสโจนะครับสั่งงานเข้ามาด่วนนะครับ บอสโจยมนินทร์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา สั่งงานมาด่วนนะครับผมจะพามาเบิ่งว่าเป็นงานหยังครับที่บอสโจสั่งครับครับผม ครับผมอันนี้แหละครับที่บอสโจสั่งมานะครับสั่งงานด่วนมานะครับ จะเป็นป้ายบังอายด้านหน้าเวทีนะครับ บังอายด้านหน้าเวที ก็ มีทั้งหมดก็ประมาณ6แผ่นนะครับแผ่น ทั้งหมดนะครับยาวพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมก็พิมพ์ไปแล้วบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แผ่นนี้เสร็จแล้วก็จะเป็น ด้านหน้านะครับ เป็นด้านหน้าด้านหลังตรงกลางเวทีนะครับ สวยงามครับ งานด่วนนะครับของบอสโจ แล้วก็ อันนี้จะเป็นด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ กับเหลือด้านตรงกลางนะครับตรงกลาง ผมจะพาเบิ่ง เรื่อยๆนะครับก็ได้ พาพี่น้องเบิ่ง อัดคลิปอัดหยังลงโดนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ บอสโจสั่งงานมากเลยอัปเดต พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ก็เป็นงานด่วนอีกเช่นเคยครับจากบอสโจสั่งมานะครับ พิมพ์ตั้งแต่ โดนเติบแล้วนะครับ สีสัน ตรงนะครับ ป้ายเก่าเป็นชำรุดแล้วนะครับ ตอนนี้วงก็แสดงอยู่ทางกรุงเทพนะครับ เดี๋ยววันนี้ขึ้นมาอีสานนะครับ ทีมงานผมก็จะได้มาเอานะครับ ขอม้วนผ้าแป๊บนึงนะครับ เราทำการส่งนะครับ พอเสร็จแล้วครับจะได้บอก ทีมงานนะครับมาเอานะครับ ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาเอานะครับ สีสันสวยงามนะครับ ป้ายเก่าชำรุดแล้วนะครับ ป้ายเก่าชำรุดแล้ว บางอายหน้าเวทีนะครับ ท่านใดไปหน้าเวทีก็ตอนนี้ก็เห็นนะครับว่ามันชำรุดแล้ว ก็โทรมาสั่งด่วนนะครับ อาจจะบ่ค่อยได้เข้าอัพคลิปอัพหยังก็ฝากติดตามให้เด้อครับ พอดีช่องอ้ายแต๋มก็ ติด ภารกิจทางบ้านนะครับ อาจจะบ่ได้ลงคลิปหลายปานใดนะครับ ตอนนี้ก็กลิ่นแฮงครับ สีกลิ่นสีกลิ่นแรงนะครับ เหม็นพอสมควรนะครับ นี่ก็เร่งให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าบอสโจต้องรีบใช้งานนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ละเอียดให้เลยนะครับ ความสวยงามเป็นป้ายบังอายนะครับ ของเมืองใหญ่นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในกับฝากติดตามช่องอ้ายแต๋มด้วยครับ ฝากลืมกันนะครับ จะอัปเดตให้ลงเรื่อยๆนะครับผม นี่ หมอลำมีหยังเล่นก็ คือที่พยายามอัพนะครับ ผู้ใดที่ว่า ภารกิจทางบ้านนะครับ ตอนนี้งานก็หลายนะครับ งานก็หลายด้วย กับบ่มีเวลาไปถ่ายนะครับ งานประจำวงนะครับ เฮ็ดธุรกิจแล้วก็อาจจะมีโอกาส ตามหมู่นะครับ ทีมงาน JO นะครับ ไปถ่ายคือกันนะครับ ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ อาจจะถ่ายเรื่องราวชีวิตประจำวันนะครับ ในการเฮ็ดงาน ของเจ้าของนะครับ การใช้ชีวิตของวิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ ถ่ายไปแนวนั้น ถ้ามีโอกาส วงมาเล่นใกล้ๆบ้านนะครับ ก็จะได้ไปถ่ายนะครับ เพราะว่า ติดหลายๆอย่างนะครับ อาจจะเดินทางไปไกลๆบ่ได้นะครับ นี่ครับ สีสันสวยงาม ตัวนี้ก็ สำหรับแผ่นนี้ก็น่าสิใกล้ แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็สิ อัปเดตแผ่นหน้าเวทีอีกแผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นนั้นจะเป็นป้ายชื่อเลย เป็นป้ายชื่อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ ที่ผมพิมพ์ก่อนจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านซ้ายด้านขวา เป็นบังอาย ให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวผมก็สิอัปเดต ก็ขึ้นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นหน้าเวทีนะครับ ขึ้นชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย ผมก็สิ นี่แหละครับ ต่อไปนี้ผมก็สิขึ้นต่อเลยครับ ต่อจาก แผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นหน้า ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราก็จะได้เห็นกันนะสวยๆงามๆนะครับ ด้านหน้าเวที ไป เติมแต่งความอลังการนะครับ ครับ ครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่แผ่นที่ 3 แล้วนะครับ ออกมาแผ่นนี้จะเป็นแผ่นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ ที่เขียนว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะเป็นตรงข้างหน้าด้วยนะครับ ด้านหน้าด้วย เดี๋ยวเห็นกัน นี่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว งานนี้เป็นงานในตำนานนะครับ ของช่องผมนะครับ งานในตำนานที่บอสโจบุกมาร้านนะครับ เป็นที่ยอดผู้ติดตามพุ่งขึ้นนะครับ เป็นงานนี้เลยครับ งานเดียวกันนะครับ อันนี้เพิ่นสั่งมาใหม่นะครับ เป็นงานผู้ติดตามยอดพุ่งขึ้นเป็นหมื่นกว่าคนนะครับ ก็คืองานนี้นะครับ ถ้าผู้ใดจำคลิปได้ จำคลิปนี้ได้นะครับ ก็เป็นงานเดียวกันนะครับ กับงานนี้ หวังว่างานนี้ก็ยอดผู้ติดตามอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ งานนี้วนกลับมาอีกแล้วนะครับ งานในตำนานนะครับ ที่บอสโจบุกร้านนะครับ บุกมาร้านนะครับ มาเซอร์ไพรส์นะครับ มื้อนั้นก็ดีใจหลายนะครับ ได้ยอดผู้ติดตามขึ้นหลายนะครับ ได้ FC ขึ้นหลายนะครับ ช่องอ้ายแต๋ม อ้ายแต๋ม Jo2 official นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม อาจจะบ่ได้ลงคลิปหลายคือหมู่นะครับ แต่ก็สิพยายามลงเรื่อยๆนะครับ นี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาแล้วครับ ป้ายด้านหน้าเวทีนะครับ ป้ายในตำนานนะครับ คลิปในตำนานนะครับ ท่านใดอาจสิยังบ่เคยเห็นคลิป เดี๋ยวนี่นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิไปหาเบิ่งได้นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิปักไว้ให้นะครับ เป็นคลิปในตำนานนะครับ บอสโจบุกนะครับ มื้อนั้นเฮ็ดงานไปนำนะครับ ก็ลงคลิปไปนะครับ จนพอได้ตอบ FC เพิ่นล่ะครับ มัน FC คอมเมนต์เข้ามาหลายถล่มทลายเลยครับมื้อนั้น ก็เฮาก็บ่เคยเจอคือกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มาไล่ตอบตามหลังนะครับ ตอบทุกท่านนะครับ พยายามตอบให้ครบทุกท่านนะครับ อาจจะมีตกหล่นแบบบ่หลายนะครับ ผมคิดว่านะ แต่ว่าตามที่ผมเบิ่งผมก็ตอบทุกคนนะครับ มีเวลาผมก็เข้าไปคอมเมนต์ทุกคนนะครับ นี่ครับ ป้ายด้านหน้าเวทีนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตม้วนผ้านิดนึงนะครับ ม้วนผ้านิดนึง นี่ครับ อันนี้เป็นแผ่นที่ 3 แล้วนะครับ ที่พิมพ์ออกมา แผ่นด้านซ้ายด้านขวาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผ่นตรงกลางครับ ตรงกลางหน้าเวทีเลย ตรงกลางหน้าเวที สวยงามนะครับ ออกมาแล้วนะครับ สาวน้อยออกมาแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC หมอลำนะครับ ติดตามช่องอ้ายแต๋มแหน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ อ้ายแต๋มนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หมอลำทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องอ้ายแต๋ม Jo2 Official แหน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้อ้ายแต๋มก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ